อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูในส่วนของ ปราณอาชีพหมอฮิวกันบ้างนะครับ อืม อ่าอันนี้เป็นตัวหมอฮิวตัวเด็กนะครับที่ผมปั้นขึ้นมา อ่าเรามาดูกันทีละปราณเลยนะครับ ปราณแรกเนี่ยโคจรปราณพิทักษ์จิต อันเนี้ยผมอัพไว้แค่หนึ่งแต้มนะครับ เนื่องจากว่า อ่า การฟื้นตัวกำลังภายในเนี่ย เอาจริงๆอ่ะคือการการเด้งมานาตรงเนี้ยมัน ค่อนข้างเพิ่มน้อยนะครับอ่ะถ้าเราลองสังเกตเห็นไหม เนี่ย คือมันใช้เวลาในการเพิ่มค่อนข้างนานเนี่ยยี่สิบเก้าเห็นไหมคือเพิ่มแบบน้อยมากๆซึ่งไอ้ตรงเนี้ยต่อให้เราอัพเต็มอ่ะ มันก็เพิ่ม ขึ้นมาอีกร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มันไม่ได้เยอะอ่ามันไม่ได้เยอะพูดง่ายๆคือไม่เยอะเลย ต่อให้เพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นผมอัพไว้แค่หนึ่งถามว่าทำไมต้องอัพไว้หนึ่งเนื่องจากว่าตัวหมอเนี่ยมัน ถือไม้เวลแปดถูกไหม อ่า มันถือไม้เวลแปดปุ๊บเนี่ยมันยังมีพวก หูที่เพิ่มปราณอีกอ่าเพราะฉะนั้นการกดไว้หนึ่งแต้มเนี่ยมันจะได้ขึ้นมาสิบห้าเลยอ่าซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผมก็เลยกดไว้แค่หนึ่งพอ นะครับ ส่วนอันนี้เคสไทเก๊กอันนี้อัพเต็มได้เลยทั้งสายบูสายฮิวก็คือใช้ อ่าปราณตัวนี้ทั้งคู่เลยนะครับก็คือเราอัพเต็มได้เลย ส่วนปราณเลือดก็เต็มได้เลยนะครับ อ่าเพิ่มปราณสูงสุดอันนี้บางบางคนอัพแต่ผมไม่อัพนะครับเพราะผมมองว่า ไอตัวค่า max ของปราณเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ อืมเพราะปกติเรากดยาอยู่แล้วเรากดโสมอยู่แล้วถูกไหมอืม ไอค่า max นี่ต่อให้มันเพิ่มไปห้าพันหกพันมันก็เท่านั้นอ่ะอืมมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ สำหรับผมผมไม่อัพอันนี้ ส่วนอันนี้แน่นอนสายยิวเต็มนะครับ อันนี้ไม่ต้องอัพนะครับอันนี้สายบู อันนี้ก็ไม่ต้องอัพสายบูส่วนอันนี้เลือดอัพเต็มได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้เพิ่มระยะเวลาอันนี้ก็เต็มนะครับเนื่องจากว่าเรา อ่าฮิวด้วยเก๊กด้วยนะครับตัวตัวของผมเนี่ยฮิวด้วยเก๊กด้วยเพราะฉะนั้น เราอัพเต็มได้เลยให้มันเพิ่มระยะเวลาของ อ่า พวก buff พวกเก๊กต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราไม่ต้อง buff เก๊กบ่อยนะครับการเพิ่มระยะเวลาไปเยอะๆเนี่ยมันทำให้ มันอยู่ได้หลายนาทีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเก๊กบ่อยมากเราจะได้ฮิวไปเยอะๆนะครับ ส่วนอันนี้แน่นอนสายโทล่าเต็มนะครับส่วนอันนี้อสรพิมิคาของสายบูเราไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ อ่าส่วนก้าวสวรรค์อันนี้เป็นปราณที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับสายฮิวนะครับ อ่ามันจะช่วยเราฮิวแรงขึ้นแล้วก็ประสิทธิภาพของเก๊กดีขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ใส่คลุมด้วยได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมก้าวสวรรค์ สายฮิวใส่ตัว อ่าปราณนี้ได้เลยนะครับ ส่วนทีนี้เรามาดูแถวล่าง แถวล่างเนี่ยอ่าอันนี้อันนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อนยังอัพไม่เต็มนะครับอ่าเรามาที่เลือดเลือดเราอัพเต็มได้เลย อ่าส่วน สมานแผลต่ออายุเนี่ยเรากดไว้หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเวลากดยาเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของยาให้มันดีขึ้นนะครับ ก็พูดง่ายๆคือสมมุติมันเรากดยาหกร้อยเนี่ยมันก็จะ มันจะไม่ได้เด้งขึ้นมาหกร้อยอ่ะมันจะเพิ่มไปอีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ากดไว้หนึ่งแต้มถือว่าโอเคไม่จำเป็นต้องอัพเต็มนะครับกดไว้แค่แต้มเดียวพอ ส่วน กระบี่อันนี้ผมไม่อัพเนื่องจากว่า อ่าค่าหลบหลีกตรงเนี้ยมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมแต่อาชีพหมอค่าหลบหลีกพื้นฐานมันต่ำอยู่แล้ว การอัพอันนี้ไปต่อให้อัพเต็มเนี่ยต่อให้เพิ่มมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้ช่วยให้หลบได้นะครับมันก็เพิ่มมานิดเดียวอ่ะ อาชีพที่ควรอัพก็เป็นพวกธนูพวกอะไรอย่างนี้ที่ที่ค่าหลบมันค่อนข้างสูงอ่ะอย่างอาชีพธนูเนี่ยอันนี้อัพเต็มได้เลยนะครับเพราะมันจะเพิ่มเยอะมาก แต่อย่างหมอเนี่ยไม่จำเป็นนะครับแต่อันนี้ถามว่าทำไมผมต้องเปิดอันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้แต่ผมเปิดเอาไว้เพราะว่าผมผมไม่ชอบให้มันเป็น question mark อ่ะอ่าเปิดเอาไว้เฉยๆให้สวยๆแค่นั้นเองไม่ไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนอันนี้วิญญาณสลายเรากดไว้หนึ่งก็ได้นะครับอันนี้เอาไว้ เอาไว้ช่วยในกรณีที่แบบ อ่าเหมือนเราฮิวใช่ไหมต่อให้เราจุดจุดที่เราวางเนี่ยมอนไม่ตีก็จริงแต่สมมติแบบนานๆจะมีมอนหลุดมาสักตัวเนี่ย การที่เราอัพไอ้นี้ไว้หนึ่งเนี่ยเวลามอนมันมาตีเรามันมีโอกาสที่เราจะติดข้างนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย อัพไปหนึ่งเพื่อ save ชีวิตนะครับอ่าสาเหตุที่ผมอัพเนี่ยก็คืออัพไว้เพื่อแบบ เผื่อจังหวะที่อยู่ๆมอนมาตีแล้วมันอ่ะอย่างนั้นนะมันติดข้างขึ้นมาสักนิดนึงมันช่วย save ชีวิตหมอได้นะครับอืมก็เลยอัพไปหนึ่งส่วนอันนี้จริงๆปานเนี้ยมันเป็นปานสำหรับหมอบูนะครับเพราะมันจะเอา อ่าค่าพลังโจมตีเนี่ยมันจะสูงถูกไหมแล้วมันก็จะเพิ่มค่าป้องกันตามค่าโจมตียิ่งค่าโจมตีเราสูงป้องกันเราก็จะได้เยอะ แต่ซึ่งหมอฮิวเนี่ยค่าโจมตีเราต่ำอ่าค่าโจมตีเราต่ำเพราะฉะนั้นพลังป้องกันที่เพิ่มมาเนี่ยมันน้อยนิดมากๆอืมหลายคนอาจจะไม่อัพแต่สำหรับผมผมอัพเพราะว่า ปานนี้กับปานนี้สองปานนี้ลักษณะคล้ายๆกันอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันเพิ่มป้องกันแค่หนึ่งหน่วยต่อหนึ่งปราณถูกไหมมันน้อยมากๆแต่สำหรับผมผมมองว่าหมอเป็นอาชีพที่ ไม่ควรตายเลยอ่ามันมันควรยืนอยู่ได้โดยที่แบบ ไม่ตายนะครับเพราะฉะนั้นปราณไหนที่ช่วย save ชีวิตหมอได้ผมจะอัพ นะครับอย่างเช่นปราณนี้กับปราณนี้เนี่ยผมจะอัพเต็มไอ้นี้กำลังอัพอยู่นะครับต่อไปนี่ก็คือจะอัพให้เต็มให้เต็มสามสี่เท่ากับอันนี้เลยอ่ะ อ่ะคือแต้มป้องกันทุกหน่วยสำหรับหมอผมมองว่าสำคัญสำหรับผมนะคนอื่นนะเขาอาจจะไม่อัพก็ได้เนี่ยคนอื่นเขาอาจจะไม่อัพอันนี้อาจจะไม่อัพอันนี้ก็ได้แต่ผมอัพเพราะว่า ถามว่าถ้าไม่อัพสองอันนี้ผมจะไปอัพอะไรอ่ะอืมอันอื่นมันก็มันก็ไม่ได้ดีอ่ะเนี่ยไอ้นี่ไม่อัพอยู่แล้วในสายเนี่ยสามเพิ่มปานเพิ่มทำไมอ่ะถูกไหมไอเนี่ยเพิ่มฟื้นฟูกำลังภายในก็ก็ไม่รู้จะเพิ่มทำไมอ่ะมันมันน้อยอ่ะน้อยมาก อืมผมก็เลยมองว่าผมเอามาลงป้องกันดีกว่าอย่างน้อยๆสักแบบ ช่วย save ชีวิตสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็โอเคละ ซึ่งถ้าอันนี้เต็มปุ๊บ อ่า ตัวต่อไปที่จะมาลงนะครับผมก็จะมาลงตัวนี้ต่อแต่ว่าน่าจะลงได้ไม่กี่แต้มมั้งอืมเพราะว่าเดี๋ยวพอมันร้อยยี่สิบปุ๊บเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมาอัพอันนี้อันนี้คือปานไฮไลท์ของหมอฮิวเหมือนกันนะครับเพิ่มการฮิวเพิ่มเป็นสองเท่า อ่าพอเราอัพเซียนสองปุ๊บเนี่ยเรามาอัพอันนี้เต็มก่อนได้เลยพออันนี้เต็มเสร็จปุ๊บคราวนี้แหละ เราค่อยกลับมาอัพตัวนี้ต่อก็ได้นะครับเนื่องจากว่า เดี๋ยวพอตอนเซียนสามอ่ะแสงธรรมสาสองเนี่ยเราเราไม่ได้อัพอยู่แล้วเพราะมันเป็นของสายบูถูกไหมอืม ส่วนอันนี้ก็เป็นสายวอตอนเซียนสี่ก็ไม่ได้ใช้แต่อันนี้อันนี้เดี๋ยวอาจจะอัพไว้แค่หนึ่ง อ่าลงข้างจันทราเต็มดวงเนี่ยเราอัพไว้แค่หนึ่งก็ได้หรือจะไม่อัพก็ได้นะครับอันนี้หรือหรือถ้าจะอัพก็อัพไว้แค่หนึ่งพอนะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรให้เราอัพละ อืม ก็อาจจะย้อนมาอัพตัวนี้ได้นะครับอืมย้อนตัวนี้ได้อืมก็ประมาณนี้ โอเคก็ของหมอบูก็ประมาณเอ้ยของหมอหมอฮิวหมอฮิวก็ประมาณนี้นะครับมีอะไรก็สอบถามได้ซึ่งปานเนี่ยเอาจริงมันไม่ มันยืดหยุ่นได้นะมันยืดหยุ่นได้อ่ะ คือแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อัพเหมือนกันเป๊ะก็มันมันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่าอย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล อ่าอย่างของผมเนี่ยผมก็เน้น save หมอใช่ไหมผมก็จะอัพนี้อัพนี้แต่บางคนที่เขาไม่อัพก็ได้เขาก็ไม่ได้ผิดที่เขาจะไม่อัพถูกไหมแค่ผมมองว่า นอกเหนือจากอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะไปอัพอะไรแล้ว อืมผมมองว่าเราก็อัพไว้เพื่อ save ชีวิตมันก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดี โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันต่อ อ่าคลิปหน้าเหรอเดี๋ยว นึกก่อน ธนูธนูเคยทำไปแล้ว อ่าเดี๋ยวผมอาจจะทำทวน กับนินจานะครับอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ น่าจะสักวันสองวันก็เดี๋ยวเขาจะทยอยลงคลิปนะครับของของนินจากับทวนนะครับโอเคก็สวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม